สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาแนะนำบ้านนะครับคือจริงๆอยากจะทำคลิปนี้นานแล้วแต่ว่ายัง ไม่ค่อยว่างคราวนี้โอกาสดีก็เลยมาลองทำให้ทุกคนดูกันว่าในบ้านเราเนี่ยมีห้องอะไรบ้างฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นเลยคือตอนนี้เราเข้าเข้าบ้านมาแล้วเปิดประตูหน้าบ้านเข้ามาเสร็จปุ๊บเราจะพบกับส่วนนี้ก่อนเป็นห้องทานข้าวห้องอเนกประสงค์ห้องเล่นพูลนะครับแล้วก็จะเจอโต๊ะทานข้าวโต๊ะพูลแล้วก็ทางนี้ทางนี้นะครับลองสังเกตดูทางนี้เราจะมีเอ่อเป็น guide map สำหรับที่เที่ยวสถานที่ต่างๆนะครับ ใครอยากจะไปตามรอยตามนี้บ้างก็ได้นะฮะโอเคต่อมาครับเราเดินมาทางนี้ ฝั่งนี้จะเป็นประตูประตูนะครับที่สามารถเปิดออกไปส่วนครัวและห้องน้ำส่วนกลางได้นะครับ แล้วก็จะมี อุปกรณ์ ทำครัวทั้งหมดนะฮะเตาแก๊ส ตู้เย็นไมโครเวฟหม้อหุงข้าวกาน้ำกาน้ำร้อนเตาไฟฟ้ากระติกน้ำ จานชาม อุปกรณ์ทุกอย่างมีอยู่ มีให้ใช้หมดเลยนะครับ อ่าต่อมาครับผม เอ่อเมื่อเราผ่านห้องนี้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยเดินมาเรื่อยๆครับเราจะเจอกับห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่เลยนะฮะมีทีวีมีลำโพง Wi-Fi อุปกรณ์ทุกอย่างอยู่ในห้องนี้สำหรับ Entertainment ส่วนกลางนะครับ วิธีการใช้อุปกรณ์ต่างๆในบ้านอยู่ในแฟ้มคู่มือบ้านนะครับแล้วก็เอ่อไมค์รีโมทต่างๆอยู่ในกล่องนี้ภายในห้องนั่งเล่นนะครับผม อ่าโอเคหลังจากนั้นพอเราเดินมาทางนี้เสร็จปุ๊บเราเจอประตูออกเฉลียงฝั่งนี้นะครับฝั่งขวานี่ ออกมาเราจะเจอกับห้องหมายเลขหนึ่ง นะครับห้องหมายเลขหนึ่งเป็นห้อง Family Room Family Room ก็จะเป็นห้องใหญ่ๆมีเตียงหกฟุตหนึ่งเตียงมีเตียง สามจุดห้า สองเตียงนะครับแล้วก็มีฟูกเสริมอันนี้ถ้าเป็นครอบครัวก็จะเหมาะมากกับห้องนี้ทีนี้ลองสังเกตดูนะครับเรามีเฉลียงออกมาเสร็จปุ๊บทางนี้จะเป็นทางที่ห้องหนึ่งสามารถเดินไปที่ สระว่ายน้ำได้เลย โอเคครับมาเรากลับมา หลังจาก ห้องหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ประตูฝั่งซ้ายนะครับประตูฝั่งซ้ายเนี่ย เมื่อเปิดออกมาเสร็จปุ๊บเราก็จะเจอกับ น้องเป็ด น้องเป็ดเหลืองของเรานะฮะไม่ใช่จริงๆแล้วคือออกฝั่งซ้ายมาเราจะเจอห้อง standard สี่ห้องเรียงกันไปถึงมุมนู้นเลย นะครับในแต่ละห้องเนี่ยก็จะมีเตียงเป็นหกฟุตขนาดใหญ่หนึ่งเตียงทุกห้องพักของเรามีห้องน้ำในตัวมีสมาร์ททีวีมีอุปกรณ์ใช้ครบนะครับมีฟูกเสริมให้นอนด้วยโอเคหลังจากนั้นตามมาครับตามมาทางนี้ครับ เอ่อปกติแล้วอุปกรณ์พวกนี้ จะอยู่บนเฉลียง ริมสระนะครับแต่ว่าเอ่อบางช่วงเนี่ยอาจจะมีฝนตกฝนตกบ้างอะไรเงี้ยเราก็เก็บมาแถวนี้อย่างเช่นเตาบาร์บีคิวเนี่ยตอนปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะบาร์บีคิวให้เหมาะก็คือจะเป็นมุมนู้นเพราะว่ามีกำแพงบังลมนะครับเวลาจุดเตาจะง่ายนะฮะ โอเค อ่าเชิญครับตามมาครับ ครับสระเราจะเป็นสระเกลือนะครับสระเกลือโอโซนนะครับ ขนาด สามจุดห้าคูณเจ็ด เมตรนะครับ ทีนี้เราขึ้นมาข้างบนเราจะมีเฉลียงอีก เล็กๆเป็นมุมถ่ายรูปน่ารักน่ารักนะครับ โอเคครับ ก็ คลิปแนะนำตัวบ้านนะครับก็ประมาณนี้หวังว่า Jam House Cha-am จะ มีโอกาส ได้บริการเพื่อนๆทุกท่านนะครับขอบคุณครับผม